กราบสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงแรกมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม ครับสำหรับ แนวทางช่วงบ่ายช่วงแรกนี้นะครับหลังจากแอดวิไลนะครับได้ลงสุดสรุป โค้งสุดท้ายปู่ห้าเก้าสี่นะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันไปแล้วนะครับ อามาในคลิปนี้นะครับจะเป็นล็อกล่าง ของน้องแพรวานะครับ ล็อกล่างน้องแพรวานะครับก็คือ สุดสองตัว บนล่างนะครับแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้ว ถือว่าเป็นการเปิดตัวของน้องแพรวานะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็น ล็อกล่างนะครับเป็นล็อกล่างนะครับ น้องแพรวานะครับ สำหรับสุดสองตัว สุดสองตัว บนล่างครับปล่อยไปแล้ว นะครับ อาครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นล็อกล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี อ่าหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าแอดวิไลก็ต้องขอบบุญขอบคุณนะครับน้องแพรว่านะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางแล้วก็มาเปิดตัวทางช่อง อ่าคุณพ่อวิไลให้โชคนะครับ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณน้องแพรว่านะครับ แล้วก็ได้โทรพูดคุยกัน น้องก็ได้ว่า อ่า น้องแพรว่าขอปล่อยอ่าล็อกล่างให้น้ำแน่คุณพ่อนะครับ บ่เป็นหยังนะครับขอแต่ส่งมานะครับอ่าแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอ นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณน้องแพรว่าอีกครั้งหนึ่ง นะครับแอดวิไลเคยบอกนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นนักคำนวณกับตัวเลขแนวทาง อยากให้ทางช่องเฮาได้นำเสนอนะครับตัวเลขแนวทาง นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้ เอฟ ซี ทางช่อง สามารถส่งมาได้นะครับโทรมาได้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เบอร์ที่ขึ้น นะครับต้นคลิปนะครับเบอร์ที่ขึ้นต้นคลิป สามารถโทรมาหาแอดวิไลโดยตรงได้นะครับ อ่า ครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางนะครับของน้องแพรวานะครับเป็นล็อกนะครับเป็นหวยล็อก น่าติดตามนะครับเพราะว่าบ่หลายชุดนะครับจะมีแค่หนึ่ง สอง สาม มีเจ็ดชุดนะครับ มีเจ็ดชุดหนาลงทุน เพราะว่ายังไงเจ็ดชุดนี่ถ้าตัวเลขแนวทางของน้องแพรวาเข่า ยังไงก็มีกำไรนะครับน่าลงทุนคือกันนะครับ ล็อกล่างนะครับ อาคุณพ่อคุณแม่สำหรับสายสวรุ่นสูงวัยนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับส่งพูดคุยถามข่าวถามข่าวกันอยู่นี่ นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้า นะครับสามสิบพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็สรุปอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับมื้ออื่นวันที่สามสิบแอดวิไลจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันแน่นอนเพราะว่าช่วงเช้าแอดวิไลจะไปประชุมที่เทศบาลอยู่นะครับ กลับมาจากประชุมเดี๋ยวแอดวิไลจะมา คัดสรรตัวเลขแนวทางนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันนะครับ ครับเริ่มจากคู่แรกนะครับเริ่มกันเลยล็อกล่างน้องแพรวา เขียนตามเลยนะครับ ชุดแรกครับหกห้า หนึ่งห้า เจ็ดห้า ศูนย์ ศูนย์ห้า ต่อไปครับ เก้าห้า แปดเจ็ด แล้วก็ห้าห้า เจ็ดชุดนะครับเจ็ดชุดมีแค่นี้ นี่คือล็อกล่างนะครับของน้องแพรวาเป็นการเปิดตัวครั้งแรก ครับมีสองคลิปเลยครับชุดสองตัวบนล่างแอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับ สำหรับ แนวทางของน้องแพรวาอันนี้เป็นล็อกล่างอย่างเดียว ชุดสองตัวที่ปล่อยไปนั่นนะครับจะเป็นบนล่างนะครับ อ่ะแอดวิไลลงให้นะครับ ลงให้ นี่เป็นหลักฐานการลงแนวทางนะครับลงให้วันที่ ครับลงให้วันที่ ลงให้วันที่ ยี่สิบเก้านะครับอ่ายี่สิบเก้า อ่ามิยอครับมิถุนายน หกแปด อ่า นี่คือ มือลงแนวทางนะครับมีเจ็ดชุดนะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนตัวเลขอีกรอบนึงนะครับ อ่ารับให้แน่มีโทรศัพท์มา อ่ารับรับรับ หกห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้า เก้าห้าแปดเจ็ดห้าห้านะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าล็อกล่างของน้องแพรวา นะครับ เจ็ดชุดครับมีทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับ อ่านี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของน้องแพรวานะครับ อาจะได้กะ ครับอ่าล็อกล่างของน้องแพรวานะครับมีอ่า คุณพ่อเพิ่นโทรมานะครับ เอฟ ซี ถามเรื่องลงทะเบียนเกษตร ผ่านแอปฟาร์มบุ๊ก นะครับผ่าน แอปลิงนะครับ อ่า เอาครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลนำเสนอช่วงแรกนะครับ อ่าครับนี่คืออ่าน้องผู้พากับเพ่นผ่านดูนะครับตอนนี้เปิดเข้าเปิดออกประตู อ่า อ่าเดี๋ยวจะทำโทษน้องผู้พาอยู่นี่ อ่ามาสวัสดี เอฟ ซี ดูเห็นหยัง อ่าสวัสดี เอฟ ซี หน่อยน้องผู้พาเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่าวันหยังมือนี่พวนกินหยังฮะ
ช็อกโกแลตครับ
กินช็อกโกแลตโอ้ยกินแต่ช็อกโกแลต เบิ่งดูพุ่นน่ะสี่สิบกิโลล่ะ สวัสดี เอฟ ซี ละบ่
สวัสดีครับ
อ่า นะครับน้องผู้พามือนี่เสาร์อาทิตย์นะครับ บ่ได้ไปโรงเรียน นะครับเอาตัวเลขแนวทางนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าลองเบิ่งนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรก อ่าคือแอดวิไลเคยบอกนะครับ อ่าสำหรับนักคำนวณต่างๆที่มาเปิดตัวทางช่องเฮานะครับตัวเลข สองสาม งวดติดนี่มักจะเข้าเดินดีพร้อมนะครับอ่าพิจารณาครับ อ่าสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า เอฟ ซี ทางช่องไปนะครับจังใดก็ให้ตัวเลขแนวทางนะครับเปิดตัวของน้องแพรวา ให้ประสบ ผลสำเร็จทางช่องเฮาให้โชคๆมันๆนะครับเจ็ดชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน จากลากันไป
ครับ
คลิปหน้า
โอ้
เจอกันใหม่สวัสดีครับ
โห